พบกับน้องแล้วก็ฐานเอาฐานล่วงแล้ว What the fuck
ニャンパス。
Jaguar Noy.
สวัสดีครับก็มาพบกับผมจากัวน้อยรีวิวนะวันนี้จะมารีวิวสินค้าครับ คือฟิกเกอร์จากค่ายเซกานะครับ เรื่อง Girl und panzer นะครับผมนี่ เป็นไง ค่ายเซกางานนี้ผลิตที่ประเทศ Made in เวียดนามนะครับผม แต่ไม่มันเป็นของแท้นะ แต่เขาประมาณว่าโรงงานผลิตเขาอยู่ที่เวียดนามแล้วตีตา Made in เวียดนามนะถ้า Made in Thailand ก็ดีไป Made in เวียดนามนะครับผม อันนี้ฟิกเกอร์ก็มาจากเรื่อง Girl und Panzer ครับ หรือชื่อไทยก็คือสาวปิงซิ่งแท้งนะครับ ชื่อน้อง Anchovy น้อง น่าจะสัญชาติอิตาลี ญี่ปุ่นปนกัน พ่อจะเป็นอิตาลีแม่จะเป็นญี่ปุ่นหรือไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็สังกัดโรงเรียนอยู่ที่ Ansel Girl High School นะครับ รถถังที่น้อง <coughs> รถถังที่น้องบัญชาการนั่นก็คือคาร์โลอาเมโต P40 คาร์โลเวเซ เวโลเซ CV33 นะครับผม เราจะมาเปิดตัวกล่องกันเลยดีกว่า รอมานานแล้ว อันนี้ ผมได้มาจากงานประมูลนะ มันอาจจะเก่าๆหน่อย เพราะผมเคยแกะตั้งโชว์แล้ว อันนี้ผมมาใส่กล่องใหม่แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูแล้ว เปิดตัวกล่องมาเลย ไม่ได้มีแล้ว กงกาวทงเทปอะไรผมแกะออกไปแล้ว เปิดมาแล้วครับ เอาพบกับน้องแล้วก็ฐานน้องแล้วก็ฐานเอาฐานล่วงแล้ว What the fuck นี่ แกะออกมาเลยวางน้องก่อนนะนอนไปก่อนแกะมาดูฐาน ที่ฐานนะครับ ก็มีสลักชื่อไอ้นี่ไว้ Girl und Panzer The Film น่าจะมาจาก ประมาณว่า The Movie อะไรอย่างนี้ ดูที่ตัวกล่อง เปรียบเทียบกับน้องนะ วางกล่องนี้ก่อนอ่ะ แกะน้องออกมา ตอนนี้เปิดข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆนี้จะใส่ฐานไว้อย่างนี้ก็มีถุงครอบฐานนะเปิดมา นี่ เป็นไง แนวนอนแนวตั้งน้องชัดไหม นะ จากรายละเอียดตัวกล่อง แสงเยอะไปนะครับ เบาลง ประมาณนี้ จากรายละเอียดตัวกล่องอาเทียบดู อัตราส่วนอันนี้น้องไม่มีสเกลบอกนะครับน่าจะเป็นงาน prize figure ส่วนใหญ่ที่หรือรางวัลตู้คีบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบอกสเกลนะดูจากรอบๆผมก็ไม่เห็นนะว่าไม่มีบอกสเกล1:88อะไรอย่างนี้ไม่มี เทียบกับน้อง ระหว่างกล่องผมสังเกตอย่างหนึ่งนะก่อนผมรีวิว ผมสังเกตที่ตัวกล่องน้องเอาผมวางน้องก่อนแล้วกันเนาะนั่งนอนไปก่อนนะ ตัวกล่อง เห็นได้ชัดว่าตอนเขาถ่ายเนี่ยเขาถ่าย ประมาณว่าเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่ะ ตอนเขาถ่าย ไม่เรียบร้อยเห็นไหมไม่เรียบร้อยแต่มาดูตัวน้องจริงๆเราอย่ามองแต่เปลือกนอกนะครับคนเราอย่ามองแต่เปลือกนอกดูนะครับ นะ ซูม น้องไม่มีตำหนิตรงที่กล่องบอกเลยเห็นไหม อ่ะก็คือว่าคุ้ม <laughs> คุ้มไปอย่างหนึ่งอ่ะ วางน้องลงฐานเลยแล้วกันนะ <coughs> ส่วนสูงน้องอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรนะครับ ถือว่าสูงใช้ได้เลยทีเดียว ดูรอบๆ น้องดูดิว่าน้อง ถือพิซซ่าหน้าอะไร ดูออกไหมไม่ออก มันเหมือนมีน่าจะเป็น อะไรไม่ไหม้เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ไหม้ <laughs> ดูองค์ประกอบโดยรวมเลยแล้วกันอ่ะ ข้างหลังนะผม twin tail คู่น้อง ทรงสว่านเอ้ย ผมเรียกส่วนใหญ่ผมเรียกทรงสว่านนะ ดูรายละเอียดหน้าสกิน รู้เรามาดูหน้าน้องกันได้ชัดๆเลย สกิน จัดว่าคมมาก ซูม เห็นไหม ไม่เห็นโอเค การสกรีนถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับจมูก ใช้ได้เลย มีดั้งโอเค เนี่ยรายละเอียดเล็กน้อยหลังหูเนี่ย ใช้ได้เลยนะท้ายทอย ไม่มีตำหนิ ซูม ชุดที่น้องใส่ก็จะเป็นเหมือนพวกผู้บัญชาการรถถังนะน่าจะอย่างนั้นในสมัยสงครามโลก นะ ความคมของเส้นผม ซูมไม่เห็นไปเลยนะความคม ใช้ได้เลยทีเดียว ดู ช่วงล่างนะครับ <laughs> ช่วงล่าง อันนี้ไม่มีอย่างที่ทุกคนอยากจะเห็นกันนะน้องใส่กางเกงขายาวใส่รองเท้าบูท ชุดเหมือนพวกผู้พันนะ ก็ใส่ ในเรื่องไม่มีอันนี้นะ รู้สึกว่าจะ ไม่มีผ้ากันเปื้อนอันนี้น้องยังจะใส่ชุดประมาณว่าไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารให้พวกเด็กๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูรอบๆ ทหารอิตาลีกันเลยทีเดียว ชื่อ Anchovy ก็เหมือนชื่อ Anchovy นี่น่าจะเป็น เหมือน หน้าท็อปปิ้งของพิซซ่า ประมาณนั้นน่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วครับการรีวิวฟิกเกอร์ Girl und panzer Anchovy นะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดไลค์ก็ช่างนะถ้ามีอะไรก็กดไป <laughs> ไม่ใช่ เป็นกำลังใจให้ผม หาฟิกเกอร์มารีวิวให้ทุกๆคนดูครับผมจะรีวิวฟิกเกอร์ที่ไม่ค่อยซ้ำกับช่องอื่นเขานะครับเพราะว่าจะหาความแตกต่าง ก็ขอบคุณครับที่รับชม แค่นี้นะครับ